กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผมขวัญ ส.บุญตาได้เช่นเคยนะครับวันนี้เป็นช่วงเช้าของวันพุธ ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์มวยวันลุมพินีประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ แล้วก็ต้องบอกนะครับว่าช่องนี้ไม่รับโปรโมทโฆษณา เว็บพนันนะครับนะ แล้วก็ไม่อนุญาตให้ ปักหมุดแปะลิงก์นะครับถ้าเจอ ก็จะบล็อกทันทีนะครับนะเข้าใจตามนี้ แล้วก็ขอให้คอมเมนต์ ด้วยคำสุภาพแล้วก็ที่มันเป็นประโยชน์ต่อวงการมวยนะครับนะ เพราะบางท่าน ทักไลน์มาหาผมว่าดูอยู่ดีๆตอนนี้เข้าดูไม่ได้ ก็เพราะว่ามัน กระแนะกระแหน ด่าทอบ่อยบางทีก็เข้ามาดูผมไม่ได้นะครับชัดเจนครับ หรือว่าท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มมวยนะครับย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำขึ้นให้แล้วนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า ย้ำ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า ทักทายมาได้นะครับภาคสดๆจากเวทีวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันเสาร์สองช่อง วันอาทิตย์สามช่อง ฟังง่ายราคาไหนลื่นดีครับไม่มัวร้องเล่นร้องลองอยู่แน่นอนไม่มีขาดขาดให้หายกระอึกกระอักให้ท่านเสียฟิวเสียอารมณ์ครับ ส่วนลายพิมพ์จังแนบกินกล่อมฟาดมันก่อนเลย ขาใหญ่ตัวเงินบรรยากาศ ทีมนี้เล่นแล้วนะ สายนั้นเข้านะทีมนี้เล่นไม่หยุดที่นี่น่ากลัวนะชุดนี้ เข้าตอนนี้แต่งตัวตอนนี้ถ้าชอบลายพิมพ์แบบนี้มาอยู่กลุ่มผมครับสองร้อยบาทเกินคุ้มพี่น้องผมรู้ดีแน่นอนนะครับนะ หากรักผม เมตตาผมศรัทธา นักวิจารณ์ชาวดินอย่างขวัญ ส.บุญตาก็ให้การสนับสนุนผมได้ครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลายเสียงสามร้อยกลุ่มลายพิมพ์สองร้อยจังแนบแน่นอนนะครับ ไปกันเลยครับนะมวยวันลุมพินีประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสด สองทุ่มครึ่งวันศุกร์เปิดช่องเจ็ดสีดูวันลุมพินีครับ คู่ที่หกครับนะ ช่วงหลังมาวิจารณ์มวยวันบ่อยๆตัวที่ผมเคยเห็นมันต่อยแล้ว ผมก็จะวิจารณ์ให้แล้วนะครับนะแต่มาตรฐานก็คือเริ่มจากคู่หกไปแหละพวกมวยมันหลายคู่ คู่ที่หกไอเอเลียส อับเดลารีหากออกเสียงสำเนียงผิดกราบขออภัยไม่ใช่ภาษาผมนะครับ รุ่นเฟเธอร์เวทจะพบกับอาลาวดีมาลาซานอฟชื่อแบบนี้ ไอเอเลียสตัวนี้อายุไม่ใช่เอเลียนนะเอเลียสนะ อายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรโดยประมาณจากฝรั่งเศส มวยขวาครับสูงยาวใหญ่เลยอาวุธแม่นคมโดยเฉพาะหมัดเนี่ยออกได้ดีครับนะ แต่ว่ามันหลุดหลวมโครงเคลงหน่อยไอเอเลียสตัวเนี้ย ความเป็นมวยยังมีน้อยผมมองแบบนี้ครับนะมาที่นี่หนึ่งครั้ง ก็ชนะคู่ชกไว้วันนั้นชนะไอ้ปตท เพชรรุ่งเรืองเดิมนั่นแหละตัวเดียวกัน โดนปตทจับตีเข่าซะโหอ่อนละทวยแทบทิ้งตัวครับยืนไม่เป็นอยู่ไม่ได้เลยแต่ว่า มันก็โง่เก้งงองาอยู่ มันต่อยไอ้ปตทหูตาปิดหมดเลยเขาก็เลยช่วยชนะมามันตีแผลโชว์เหมือนไก่ไอ้นั่นตีแผลลึกลับ แต่ว่าไอ้นี่จะอยู่ไม่ได้เลยนะวันนั้นน่ะไปดูไอ้ อะลาเวอร์ดี อายุสามสิบปีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรโดยประมาณจาก หมีขาวรัสเซีย มวยขวาเหมือนกันครับรวดเร็วไวดุดันขยันครับหมัดศอกรัวเป็นชุดเลยไอ้อาลาเวอร์ดี เกาเกากระดูกแข็งโป๊กกว่า อัดแต่ตัวดังๆมานะครับนะ ระดับกัปปิตันนู่นน่ะน้ององค์น้องโอใส่มาหมด แต่ว่าก็แพ้น้องโอหรอก คุ้นชินที่นี่กว่าครับเพราะว่าต่อยที่นี่ไปสามไฟแล้วไม่ครบยกนะครับนะน็อกสองแพ้น็อกหนึ่งนะที่เวทีเนี้ย อาวุธเยอะกว่ามองว่ามันไวกว่าวันเนี้ย คู่นี้ลุ้นนับน็อกติดมาเลยครับนะนอกกับนอกแหละผมชอบอาลาวดี ลามาซานอฟชอบไอ้อาลาวดีนะครับชอบความเก๋าความไว อัดแต่ของแข็งๆมาเยอะกว่านะครับ ไปคู่ที่เจ็ดครับ ไอ้มนัสต่อย้ำสวนพบกับบัลลังก์เงินอยุทธชัย พยัคฆ์ภูหลวงแหละบัลลังก์เงินนี้โอ้โห ใครเป็นคนประกบมวยคู่นี้ครับ มันไม่มีมวยจะต่อยแล้วเหรอทรงมันไม่เหมาะกับเวทีนี้เอาตรงๆคู่นี้นะครับ ไปดูไอ้มนัสก่อน อายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรประมาณจากนครศรีธรรมราชมวยขวามวยแข่งอาชีพครับเขาอาชีพเลย ปอดใจปลายแรงครับ แข็งแรงมากเลยแต่ว่าแพ้หมัดโดยตรงบักมนัสแพ้หมัดโดยตรง ป้องกันไม่เป็นโดนไม่ได้ครับหมัดศอกเนี่ย หัวใจมันดีแหละครับนะแต่ว่าธาตุมวยมันไม่ดีหัวใจกับธาตุมวยมันคนละอย่างนะ ต้องแยกออกไปเห็นหมัดเป็นระเบิดครับไอ้มานัสนี่ป้องกันไม่เป็นโดนไม่ได้โดยตรงเลยกระดูกแข็งโป๊กแหละแข็งแรงดี แต่ว่า แม่มันโดนหมัดโดนศอกไม่ได้เลยไปดูไอ้บัลลังก์เงินอยุทธชัย อายุ ยี่สิบหก ปีแล้วแหละสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรประมาณสั้นกว่านิดนึง จากหนองบัวลำพู มวยขวาครบเครื่องครับนะ รวดเร็วไวมันก็มาที่นี่ครั้งแรกทั้งคู่แหละไอ้คู่เนี้ย สมองมวยดี เก่าเก่ากระดูกแข็งป๊อกเลยอาวุธเยอะฝีมือมวยเหลือกินบัลลังก์เงินตัวเนี้ย ติดว่าสู้จริงโคตรร้ายไม่สู้ทิ้งตัวในแบบห้ายกนะ ความน่าไว้เนื้อเชื่อใจมันไม่ค่อยดีอ่ะ วัดใจยากอยู่นะครับไม่รู้มันจะสู้หรือเปล่าถ้ามันสู้ดูดีนะครับนะ อาวุธเยอะกว่าคมกว่าแหละ หัวใจพอๆกันธาตุมวยก็บางพอกันเนี่ยคู่นี้เลยบอกว่ามันไม่เหมาะสำหรับเวทีนี้ ก็มาครั้งแรกทั้งคู่ครับนะ ใครจะนอนก่อนกันก็เท่านั้นคู่นี้ พวกหัวใจกระดาษบางเฉียบอ่ะ คู่นี้ผมยังชอบไอ้บัลลังก์เงินอยุทธชัยอยู่ครับชอบบัลลังก์เงินนะครับ สู้จริงโคตรร้ายครับอาวุธมันเยอะหมัดศอกขอให้ออกเพราะไอ้มนัสมันโดนไม่ได้เลยหมัดศอกมันโดนไม่ได้จริงๆคู่ที่แปด เพชรน้ำตาลวีวินยิมโอ้โหมอเตอร์ตัวเดียวกันรุ่นฟลายเวทจะพบกับออมสินพอพัชรวาทว้าว สีเสื้อน่ากลัวเลยนะครับ หรือว่าสอประวัติเมือง เดิมๆก็ไอ้ใต้จันสอปัญโยกิจตัวเนี้ย ไปดูเพชรน้ำตาลครับอายุยี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรประมาณจากสุราษฎร์ธานีมวยซ้ายสูงยาวใหญ่กว่ากันเป็นสิบเซนนะคู่นี้ อาวุธแม่นคมสวยงามครับแต่ว่าช้าไปนิดนึงออกชัวร์ๆเน้นๆเลย ติดตรงไหนครับติดหัวใจไม่นิ่งธาตุมวยมันไม่ค่อยดีไอ้เพชรน้ำตาลเนี่ย แบบน็อกเขาได้แพ้น็อกเป็นเลยนะครับนะ แต่ว่าสี่ไฟหลังไม่มีครบยกแพ้น็อกแล้วก็มาน็อกสามไฟรวดติดเลยข้างหลังเนี่ย แบบห้ายกนะมาที่นี่ครั้งแรกครับน่าจะครั้งแรกทั้งคู่เนี่ยไอ้คู่นี้ก็เหมือนกัน ถ้าสู้ดูดีเลยนะครับมันแม่นมันคมนะครับนะถ้าไม่สู้มันก็ทิ้งตัวเนี่ย กระดูกดีแหละ แต่ว่าธาตุมวยมันไม่เท่าไหร่ไปดูไอ้ออมสินอายุยี่สิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรตัวประมาณจากเชียงใหม่ต่างกันสิบเซนนู่นน่ะใหญ่กว่ากันเยอะจังเลยอ่ะ มวยขวาครับจอมดุจอมขยันเลย ไอ้ออมสินน่ะ ทรงแข็งแรงดีเก่าเก่ากระดูกแข็งป๊อกครับนะแต่ว่าเล็กสั้นกว่าเยอะวันนี้ ลูกสู้ลูกบู๊ก็สลุด แข็งแรงมาก แต่ว่าประวัติเดิมๆไอ้ออมสินเนี่ยสมัยเป็นไอ้ใต้จันสอปัญโยกิจนี่ประวัติไม่ดีนะครับนะเคยโดนไล่ลงนะครับแบบห้ายกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย แต่ว่าช่วงหลังนี้เปลี่ยนสีเสื้อมานี่ดูว่าสู้ดีขยันดีมากนะครับนะ เรื่องเก่าก็คงจะตัดทิ้งไปแล้วแหละแต่ว่าประวัติมันเป็นแบบนั้น ช่วงหลังตั้งใจดีมากคู่นี้เนี่ย แม่ ก็ยังชอบไอ้เพชรน้ำตาลวีวินยิมอยู่ครับนะก็ยังชอบไอ้เพชรน้ำตาลวีวินยิมชอบความใหญ่นี่แหละลูกแม่นมันนี่แหละ มันใหญ่กว่ากันเยอะอ่ะ ขอแค่เอาหัวใจมานะครับไอ้เพชรน้ำตาลพกมาสิเป็นนักมวยอ่ะต้องพกหัวใจขึ้นมาครับ คู่ที่เก้ายอดเสกสรรรถสวยจ่าเจ็ดสายพลิ้วเติมให้เขาหน่อย หรือว่าไอ้เสกสรรสิทธิ์เชฟบุญธรรม รุ่นฟลายเวทจะพบกับเจคอบ ทอมสันมันชื่อไอ้เจคอบทอมสัน ยอดเสกสรรตัวนี้อายุ ยี่สิบ ปีแล้วครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรประมาณจากอุบลราชธานีครบเครื่องสูงยาวใหญ่เลยโครงเคลงนิดนึงครับนะแต่ว่าอาวุธมันสวยงามผสมแม่นคมเลยนะบักยอดเสกสรรกระดูกแข็งโป๊กครับนะ มันมีลูกหลอยเตะก้านคอได้ดี กาดต่ำๆมามันหลอยเตะปั้งก้านคอหล่นเลยนะครับไอ้ตัวเนี้ย มาที่นี่ไปสองครั้งสองคราชนะสองครั้งครับเห็นมันโครงเคลงอย่างนี้แต่ว่าหัวใจมั่นคงดีเป็นมวยแพ้นอกยากนะครับไอ้ยอดเสกสรรตัวเนี้ย ไปดูบักเจคอบคอปสั้นมั่งทอมสัน อายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรประมาณ ฝรั่งเตี้ยกว่าไทยนะครับคู่นี้จาก อังกฤษแหละสหราชอาณาจักรเนี่ย มวยขวาครับ กล้าแลกกล้าสวนเลยแต่ว่าป้องกันตัวไม่ค่อยเป็นบักเนี้ยเจคอบเนี่ยหมัดที่รัวเป็นชุด ออกได้แม่นคมใช้ได้เลยครับแต่มันหลุดหลวมโครงเคลงโครงเคลงหน่อย มาที่นี่ไม่คลึกหนึ่งครั้งก็ชนะจอมเก๋าอ่ะอย่างไอ้อภิวัตรสสมนึกน่ะมันชนะอภิวัตมานะครับนะ คู่นี้เนี่ย ผมยังชอบพี่ไทยอยู่ครับชอบยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตครับนะ ชอบว่าความเป็นมวยมันนี่แหละอาวุธมันเยอะกว่านะครับ แล้วพี่ไทยยาวกว่านอกด้วยมันคู่นี้ คู่ที่สิบไอเลนนี่บราซี่ รุ่นแบนตัมเวทจะพบกับอิลยาสมูซาเอฟ ไปดูบักเลนนี่ก่อนเลนไหนก็ไม่รู้แหละ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรประมาณจากอิตาลีอิตาเลียน มวยขวาครับสูงยาวลอยกว่าแหละรวดเร็วไวกล้าแลกกล้าสวนเข้าออกไวนะครับบักเลนนี่ตัวเนี้ย หมัดนี่รัวเป็นชุด ผ่านเบอร์ดีครับนะ ต่อยของแข็งๆแต่ว่าโดนหนักๆมีวูบวาบวูบวาบนะครับ ป้องกันตัวไม่เป็นอ่ะทำเขาได้โดนก็มีแกว่งๆมาที่นี่สามครั้งชนะครั้งหนึ่งแพ้สองแต่ว่ามันก็ถือว่าอัดกับเบอร์ดีใช้ได้เลยนะครับไปดูไอ้อิลยัส อายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรโดยประมาณจากรัสเซีย ไอ้เครางามจากรัสเซียครับไอ้อิลยัสเนี่ย หนักแรงแม่นคมอาวุธเยอะ หมัดศอกมีครบครับ ดูว่ามันเป็นมวยกว่าด้วยซ้ำไปวันนี้ไอ้อิลยัสเนี่ย อัดแต่ตัวดีๆดังๆหัวกะทิทั้งนั้นครับนะมาที่นี่บ่อยแล้วคุ้นชินเป็นอย่างดี แต่ว่าก็แพ้ชนะปะปนกันไปโหระดับที่มันอัด แพ้ก็ไม่เสียของนะครับนะ ระดับบักเขียวว่ะ กุหลาบดำอ่ะวรพลอย่างเงี้ย ไอ้ยอดไอคิวอย่างเงี้ย ไอ้กระบือดื้อยาพันลิตรพวกเนี้ยทั้งนั้นเลยที่มันอัดมาเนี่ย มันก็เลยต้องแพ้ชนะปะปนกันไปอยู่แล้วคู่นี้ลุ้นนับน็อกแตกมาเลยเอาแตกด้วย ผมชอบอิลยัสมูซาเอฟไอ้เครางามจากรัสเซียนะครับ ชอบความเก๋าประสบการณ์และผ่านเบอร์ดีๆมานะครับ <coughs> คู่สิบเอ็ด ไอเด็ดดวงเล็กที่เด็ดเก้าสิบเก้ารุ่นแบนตัมเวทจะพบกับวุฒิไกรวอจักรวุฒิเกียรติเพชรเลยแหละวุฒิไกรเนี่ย บักเด็ดดวงเล็กตัวนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรประมาณจากขอนแก่น มวยขวาครบเครื่องครับรวดเร็วไวสมองไม่ดีแบบฝีมือจ๋าเลยกระดูกก็ถือว่าแข็งโป๊กแหละเด็ดดวงเล็กเนี่ย แต่ว่ามันไม่ค่อยหนักไม่ค่อยโป้งค่อยป้างไม่หวือหวาไม่เหมาะสำหรับเวทีนี้เท่าไหร่ ทรงมันตีหัวเข้าบ้านครับนะ ทำเขาได้โดนไม่ได้ด้วยนะครับเด็ดดวงเล็กตัวเนี้ย หัวใจมันยังไม่นิ่งธาตุมวยก็ยังไม่ยังบางอยู่เนี่ย แบบแพ้น็อกมากกว่าชนะน็อกเอาให้เห็นภาพครับ ไอเด็ดดวงเล็กเนี่ยน็อกเขาได้สามครั้งแพ้น็อกได้เจ็ดครั้งนะครับนะ มันไม่ค่อยหนัก โป้งป้างธาตุมวยมันไม่ดี แต่ว่ามาที่นี่บ่อยแล้วครับแพ้ชนะปรับปนกันไปต่อยที่นี่บ่อยกว่าแหละ ออกฝีมือฉาบฉวยครับมันไม่โป้งป้างหรอกไอ้ตัวเนี้ยไปดูวุฒิไกรวอจักรวุฒิอายุยี่สิบสี่ปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรประมาณจากบุรีรัมย์ มวยขวาครบเครื่องครับอาวุธสวยงามแม่นคมคลาสสิกเลย บักวุฒิไกรเนี่ย เก่าเก่ากว่ากระดูกแข็งป๊อก ต่อยมานานนะครับนะกลับมาภาคใหม่ใช้ไรมากเลยห้าไฟชนะติดครับทุกรายการเนี่ย แล้วกดน็อกสี่ไฟรวดเลยสี่ไฟหลังนี่กดน็อกรวดนะครับนะมาที่นี่ไปสามครั้งก็กดหมอบหมาหมดเลย คู่ชกเนี่ยมันกดเอา หัวใจมั่นคงธาตุมวยดีกว่าครับอาวุธแม่นคมกริบมีลูกโป้งป้างลูกสั่งตายสั่งจ่ายมากกว่า คู่นี้ลุ้นนับน็อกได้ทั้งคู่ครับนะผมชอบวุฒิไกรวอจักรวุฒิครับชอบไอ้วุฒิไกรนะครับ ลูกแม่นลูกคมนี่แหละ แล้วก็หัวจิตหัวใจมั่นคงกว่ากันนะครับ ไปคู่เอกของรายการเลยครับคู่ที่สิบสอง ไอ้ยอดเด็กแหลมออัจฉริยะมันมาแล้วไอ้คนเหล็กเมืองเกินร้อย ทีเด็ดเก้าสิบเก้าเหรอครับรุ่นฟลายเวทจะพบอานา มัมมาดอฟมันชื่อบักอานา มัมมาดอฟ ยอดเหล็กเพชรตัวนี้อายุสามสิบแล้วครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรประมาณจากร้อยเอ็ดเมืองเกินร้อย ต้องบอกว่าคนเหล็กเมืองเกินร้อยนะครับไอ้ยอดเหล็กเพชรเนี่ย จอมบูพันอึดหัวใจแกร่งเลย ลูกสู้ลูกบูลูกบ้ามีเยอะ แข็งแรงมากครับเก่าเก่ากึกกระดูกแข็งป๊อกผ่านมาหมดตัวดีๆดังๆในโลกนี้อย่าว่าแบบมวยไทยนะครับอย่าว่าแต่ในประเทศเลย ทั้งไทยและเทศครับตัวดังๆมันใส่มาหมดแล้ว แต่ว่าวันนี้มันเล็กสั้นกว่าเยอะนะ แล้วก็มาที่นี่ก็บ่อยแล้วครับแพ้ชนะก็ปะปนกันไปเพราะว่ามันเล็กมันสั้นกว่าเรื่องหัวใจลูกอึดลูกทนอยู่นี่หมดเลย ไปดูไออานามัมมาดอฟอายุยี่สิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรประมาณนู่นนะสูงกว่ากันสิบเอ็ดเซนนะ จากอาเซอร์ไบจาน ผมก็ไม่เคยเห็นหรอก เห็นแต่ในแผนที่โลก มวยขวาครับยาวใหญ่บางมิดเลยอาณาวันนี้ กล้าแลกกล้าสวนครับหมัดรัวเป็นชุด หนักแรงใช้ได้นะครับแม่นคมอีกต่างหากครับมาที่นี่ไว้หนึ่งครั้งล่าสุดนี่แหละอัดเสือเตี้ยพันดุจอมแกร่งเหมือนกันหมอบเลยนะครับไอ้คมอาวุธ เอฟ เอ Group อ่ะก็เตี้ยเหมือนกันกับยอดเหล็กเพชรนี่แหละแกร่งเหมือนกันนะไอ้ตัวนั้นแกร่งเหมือนกันนะหัวใจอ่ะ โดนไอ้อากดเอาหมอบเลยนะครับ หัวจิตหัวใจดีครับโอ้โหใหญ่มากใหญ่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  ถึงแม้ว่ากระดูกจะไม่เท่าก็ตามแต่มันใหญ่อ่ะไม่มีมีแล้วมีลูกแม่นลูกคมมามวยอ่ะ คู่นี้โห ผมกัดฟันชอบไอ้อานามันมาดอฟเลยครับกัดฟันชอบเลยชอบความใหญ่นี่แหละแล้วมันแม่นไม่ใช่ใหญ่กะโหลกกะลามันแม่นด้วยนะครับไอ้ตัวเนี้ย แต่ว่าก็ใช่ว่าจะกินไอ้คนเหล็ก ยอดเหล็กแหลมได้ง่ายๆนะไม่หมูนะ แต่ว่ามันใหญ่โพดใหญ่ใหญ่โอ้ใหญ่ครับชอบความใหญ่นะครับ ครบถ้วนครับสนใจเข้ากลุ่มผม ไอ ดี ไลน์ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า นะครับลายเสียงสามร้อยลายพิมพ์สองร้อยบาทจังแนบแน่นอนนะครับ คู่ที่หก เอเลียสกับไออาลาวดีลุ้นนับน็อกทั้งคู่ชอบอาลาวดี ลามาซานอฟชอบความเก๋าความไวอัดกับของแข็งมาเยอะกว่านะครับคู่ที่เจ็ดมนัสกับบัลลังก์เงินไม่รู้คู่นี้มันไม่เหมาะกับเวทีนี้ไม่เหมาะมากๆนะครับ ไม่รู้ใครจะนอนก่อนนะเอาตรงใครจะนอนก่อนแค่นั้นแหละ พวกหัวใจกระดาษทาสมวยบาง ผมเลือกชอบบัลลังก์เงินอยุทธชัยสู้จริงร้ายมากอาวุธมันเยอะกว่าคือไอ้มนัสเนี่ยมันโดนหมัดศอกไม่ได้โดยตรงมาเวทีวันนี้ก็ไม่เหมาะส่วนไอ้นี่มันสู้จริงร้ายมากนะเนี่ย มันเลยไม่เหมาะเลยคู่นี้ แต่ว่าผมว่านอนมีคนนอนนะ คู่ที่แปดเพชรน้ำตาลกับออมสิน เลือกชอบของใหญ่อย่างเพชรน้ำตาลวีวินยิม ใหญ่แล้วก็แม่นด้วย ขอให้พกหัวใจมานะถ้าไม่พกหัวใจมาก็นอนเองแมงหมานะมวยอย่างนี้นะครับ คู่ที่เก้ายอดเสกสรรกับเจคอบชอบยอดเสกสรรรถสวยจ่าเกียรติชอบพี่ไทยครับความเป็นมวยและอาวุธมันเยอะกว่าครับ คู่ที่สิบเลนนี่กับอิลยาสลุ้นนับน็อกแตกมาด้วยเอาแตกมาด้วยทั้งคู่เลย <coughs> ชอบเอลยาสมูซาเอฟความเก๋าประสบการณ์ผ่านของแข็งๆมาโชคโชนกว่านะครับ คู่ที่สิบเด็ดดวงเล็กกับวุฒิไกรชอบวุฒิไกรวอจักรวุฒิ แม่นกว่าคมกว่าเกียรติเพชรนี่แหละ กู้หน้าไปเรื่อยๆนะเพราะว่าไอ้พยัคฆ์กับไอ้ชาติพยัคฆ์กู้หน้าให้แล้วไอ้วุฒิไกรก็ไว้ใจได้ครับตัวนี้ลูกแม่นลูกคมหัวใจมั่นคงกว่ากันนะครับ คู่สิบสองคู่เอกยอดเหล็กเพชรกับอาณา โอ้ใหญ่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 กัดฟันชอบของนอกของใหญ่ของยาว สาวก็ชอบอย่างอาณามันมาดอฟชอบความใหญ่มันใหญ่โพด แต่ว่าจะกินไอ้ยอดเหล็กเพชรคนเหล็กยากอยู่นะแต่ว่ามันใหญ่เลือกชอบไปความใหญ่ครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ